พลตำรวจเอกสมศักดิ์จันทพิงค์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์เยี่ยมปลอบขวัญมอบสิ่งของให้กับประชาชน ที่ได้รับความเดือดร้อนน้ำท่วมย้ายมาอยู่ศูนย์ช่วยเหลือชาวบ้านริมตลิ่งที่โดนน้ำท่วม
เป็นยังไงกันมั่งเล่า เป็นยังไงมั่ง เขายกฐานะให้รู้ยังอ่ะ ตอนนี้เขายกฐานะให้ เขาเรียกว่าผู้ประสบภัยอ่ะดูสิโอ้โหมาเรียกได้ว่าผู้ประสบภัย นะยังยิ้มแย้มแจ่มใสอยู่เลยนะนายกเอาถุงมานะบรรเทาหน่อยเนาะ เดี๋ยวผู้นำแจกนะโอเคเอา โอเคนะมาให้กำลังใจรับเลยเอาปั๊บอันนี้ของดีเลยนะเนี่ย
ถ้าไม่ได้นี่ก็มาไม่ไหว
อันนี้รุ่นหนึ่ง ใครมีกล้องส่องพระมั้งเนี่ย อันนี้รุ่นหนึ่ง <laughs> ไม่ต้องลุกไม่ต้องลุกไม่ต้องลุก ไม่ถ้าไม่มีไอ้นี่นะลุกไม่ได้เลยเนี่ย <laughs> เดี๋ยวนะเดี๋ยวผู้นำแจกเองนะโอเคไปก่อนนะ ไปก่อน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 